คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับนะวันนี้ผมมีเกมใหม่ในค่าย PG มาแนะนำครับนี่ครับตารางครับนะในการจ่ายของเกมนี้นะเพื่อนนะครับศึกษาดูไว้ไปเพื่อนนะครับทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยทุนหนึ่งร้อยครับทำกำไรได้ไหมดูกันครับนะเดี๋ยวผมพาทำกำไร bet สองบาทก่อนเลยเพื่อน นะครับสำหรับคนไหนทุนน้อยครับดูไว้ให้เป็นแนวทางนะครับมาแล้วเพื่อนจังหวะนี้นะครับสำหรับเกมนี้ชื่อเกมนะฮะวิญญาณลี้ลับนะครับหรือ Mystical Spirit นะครับเพื่อนมาแล้วครับรูปดวงไฟจ่ายไปก่อนครับ bet สองบาทครับนะสำหรับคนไหนทุนน้อยอยากเล่นอยากตามนะครับนะดูไว้ให้เป็นแนวทางครับมาเดดอกนี้ ไหลสวยครับนะมาคูณยี่สิบเจ็ดดอกนี้มาสวยแล้ว เรียบร้อยครับ big win ครับได้รางวัลก้อนโตมาก่อนเลยนะเพื่อนนะจังหวะนี้ครับเกมใหม่ในค่าย PG คนไหนยังไม่เคยได้ลองนะเพื่อนนะฮะอยากเล่นอยากลองลองตามดูได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนะสำหรับคนไหนที่นะครับนะอยากเล่นเกมแตกอยากตามเกมแตกลองตามเกมนี้ดูได้เลยนะเพื่อน นะครับไหลสวยไปกันต่อ นะครับ bet สองบาทนะฮะนะ bet สองบาทนะครับจ่ายมาขนาดนี้แล้วนะเพื่อนจังหวะนี้ทำกำไรได้เราต้องรีบตาม นะทำกำไรได้เราต้องรีบตามมามาอีกแล้วครับวายเข้าสองตัวดอกนี้ นะตัวคูณเพิ่มแล้ว นะเก็บสะสมตัวคูณไปก่อนครับนะดอกนี้มาดูกันเพื่อนนะไหลหรือเปล่า มาแล้วครับตัวคูณเพิ่มอีกแล้วไปต่อ <laughs> ตัวเค มาดิเพื่อนดอกนี้เออ ไปต่อเพื่อนครับนะจากทุนหนึ่งร้อยบาทนะเพื่อนนะครับบอกก่อนเลยครับฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะที่ผมเล่นอยู่นี้นะครับนะฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะเพื่อนนะครับนะสมัครง่ายนะครับรวดเร็วมากนะครับไปคูณสิบแปดดอกนี้ไปต่อเออ สวยครับ big win มาแล้วเพื่อนจังหวะนี้ ยาวๆร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเพื่อนนะมาสี่ร้อยละ นะเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับ bet ก่อนแล้วกันนะครับนะทำกำไรได้เพื่อนนะครับนะให้รีบขยับ bet ทำกำไรกันต่อเลยนะเพื่อน ไปเลย bet bet หกบาทเลยแล้วกันครับจังหวะนี้ไปเลยครับจังหวะนี้ทำกำไรมาแล้วก็ต้องนะขยับ bet เพิ่มทำกำไรไปต่อนะเพื่อน อีกหนึ่งตัวไม่เข้า ไหลไปต่อ สวยที่คูณสองมาครับ ลุ้นครับนะลุ้น scatter เข้านะเพื่อน ปับยังไม่เข้า นะครับสำหรับคนไหนนะครับสนใจนะครับนะอยากรับตารางสูตรนะเพื่อนนะครับนะ add ไลน์มาได้เพื่อนครับนะ แอท เอ็ม เอ็กซ์ ห้าห้านะครับนะบอกไว้ก่อนเลยสูตรตารางนี้ครับนะเป็นตารางที่แม่นยำมากเลยนะเพื่อน คูณหกเด้งขึ้นมา คูณหกเด้งขึ้นมาอืมนะครับนะเกมไหลอีกแล้วครับนะ big win มาก่อนครับรับรางวัลก็โตนะครับนะจากทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนนะผมบอกไว้เลยนะครับนะตอนนี้มาห้าร้อยสามสิบห้าแล้ว นะครับนะเกมไหลจ่ายเรื่อยนะครับนะเกมยังไม่เข้า scatter นะเพื่อนนะครับนะแต่ไหลจ่ายนอกเข้ามาให้นะครับสำหรับคนไหนนะครับเล่นที่ไหนมาแล้วไม่แตกเล่นเกมไหนมามันไม่แจกนะครับนะลองเล่นเกมนี้ดูครับเพื่อนนะวิญญาณลี้ลับนะครับ Mystical นะครับนะสปิริตนะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนนะแต่รู้อยู่ว่านะครับวิญญาณลี้ลับนะครับคูณสิบสองยังไงไปต่อไหมครับอืม big win ไหลสวย นะ big win ไหลมาสวยครับ เรียบร้อยครับนะ super mega win ด้วยครับดอกนี้ครับ bet หกบาทไหลมาสามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับคนไหนสมัครไม่เป็นสมัครไม่ได้นะครับนะติดต่อแอดมินได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนะด้านล่างคูณสองเด้งขึ้นไป ดอกดอกนี้มาครับขอลุ้นหน่อยเถอะขอลุ้น scatter เข้าหน่อยเถอะ มาดิ มาไหมครับมาไหมครับอืมมาครับนะดอกนี้เป็นตัวไฟนะเพื่อน ตัวไฟนะเพื่อนนะดอกนี้เป็นตัวไฟ มาครับเรียบร้อยครับนะตัวที่สี่ไหลเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย ไปไวๆครับนะดอกนี้ต้องไปกันไวๆเลยเพื่อน นะครับนะสำหรับผู้ไหนนะครับนะที่นะครับนะจะทำกำไรหาเกมที่เล่นแล้วได้กำไรนะเพื่อนครับผมแนะนำเกมนี้เลยนะครับนะวิญญาณลี้ลับ นะครับแล้วหรือ Mystical นะ Spirit นะเกมใหม่ในค่าย PG นะเพื่อนนะครับนะคนไหนยังไม่ลองเล่นนะครับนะลองเล่นกันดูได้ มาครับนะเก้าหมุนนี้มาดูกัน ยังไม่เข้าเลยสักตัว มาตัวเคก่อนคูณแปดได้สี่บาท ไหลมาไหมล่ะไหลมาไหมอ่ะ ไหลเข้า scatter ยังไม่แตกให้เลยนะเพื่อนแต่ไหลนอกมาดีจัด คูณแปดเข้าไป คูณแปดเข้าไปครับดอกนี้เอ้ย แต่ละตัวคูณสิบสองมาแล้วเริ่มมาว่ะดอกสุดท้ายมาว่ะ ดอกสุดท้ายมาสองร้อยกว่าบาทนะครับนะสำหรับผู้ไหนสนใจเพื่อนนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับทุนหนึ่งร้อยนะก็ทำกำไรได้นะครับนะ